สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับโจแจน EP ที่ 50 ครับผม วันนี้ก็ได้พามาหนึ่งชุดนะครับ ให้พี่ๆได้แบ่งปันกันนะครับผม หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถาม ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มาดูเลยนะครับ พระองค์แรกนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่พระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งมาดูเนื้อหานะครับ นี่ครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ นี่ครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นมวลสารเนื้อพระสวยเดิมๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับจะเป็นรอยการกดพิมพ์นะครับ ขององค์พระสมเด็จ นี่ครับ มวลสารนะครับ นี่โอ้โหพระองค์นี้สุดๆครับ นี่นะครับ สมเด็จองค์ที่หนึ่งครับ นี่ครับ ประเดิมเลยครับ องค์แรก องค์ที่หนึ่งครับ บางๆ300 บาทครับ นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านข้างนะครับ300 บาทครับ องค์ที่หนึ่งต่อไปองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สององค์ที่สองนี้เป็นนี่ดีกว่าครับ อันนี้องค์ที่สองเป็นพระสมเด็จเหมือนกันครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนี่ครับ เนื้อหาเก่าครับ นี่นะครับ องค์ที่สองนะ องค์นี้ นี่นะครับ ดูเนื้อพระนะครับ โอ้โหเนื้อแน่นๆเนื้อตึงๆหนึกนุ่มครับ นี่ความเก่าคราบความเก่าขององค์พระนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติ สร้างสรรค์ด้วยสวยงามจริงๆครับ พระสมเด็จนี่ครับ ดูยังไงก็คลาสสิกและมีเสน่ห์นะครับ พระสมเด็จองค์ที่สองนี่นะครับ พระสมเด็จองค์ที่สองนะครับ เอาที่300 บาทนะครับ ราคาแบ่งปัน ต่อไปสมเด็จองค์ที่สามนะครับสมเด็จองค์ที่สามเอานี่ดีกว่าครับ สมเด็จองค์ที่สามองค์นี้จะเป็นสมเด็จเนื้อเข้มๆนะครับ นี่ครับ เนื้อเข้มๆองค์นี้จะเป็นสมเด็จเนื้อเข้มๆเนื้อแบบหนึกนุ่มเข้มๆแก่มวลสารอะไรทำนองนี้ครับผม นี่ครับ ดูเนื้อนะครับหนึกนุ่ม เข้ม โอ้โห สุดๆนี่มวลสาร นี่ไหลขึ้นไปนะครับนี่ ขอบบังคับพิมพ์นะครับ นี่ เสียน ของ นี่ครับเซนซุ้มไหวนะครับ นี่ครับ พระองค์นี้จะเป็นเนื้อเข้มๆนะครับพระสมเด็จออกเนื้อเข้มๆหน่อยนะครับ แต่ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ครับพระองค์นี้องค์ที่3นะครับ นี่ครับ พระสมเด็จเนื้อเข้มๆนะครับพระองค์นี้สวยงามตาม ท้องเรื่องนะครับ นี่ครับโอ้ สุดๆนี่แหละครับผม เอา300 บาทครับพระสมเด็จองค์ที่3นะครับ นี่ครับผมแบ่งปันพระสวยๆนะครับ ไม่มีที่ไหนครับมีที่นี้ที่เดียวนะครับ องค์ต่อไปนะครับอันนี้เป็นองค์ที่4ครับ นี่ครับ อันนี้องค์ที่4ครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พระองค์นี้ นี่นะครับ เนื้อหาเข้มๆแน่นๆหนึกนุ่ม เต็มไปด้วยมวลสารนะครับ นี่นะครับ พระสมเด็จนะครับ <coughs> นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ฐานสิงห์ นี่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นนี่ตัวตัดด้านข้างนี่ครับเนื้อตัวจริงของด้านข้างนี่ครับมวลสารนะครับ ขององค์พระองค์ที่4นะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านใด ชื่นชอบพระสมเด็จสามารถโทรสอบถามหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับเนื้อเข้มๆแต่หนึกนุ่มไปด้วยมวลสารนี่ครับ นี่ครับธรรมชาติขององค์พระนะครับ อันนี้คือสมเด็จองค์ที่4นะครับ แบ่งปันที่เอา300 บาทนะครับ สมเด็จองค์ที่4วันนี้พระสมเด็จ ได้มาเยอะครับ ต่อไปสมเด็จองค์ที่5ครับ อันนี้เป็น นี่ครับสมเด็จ7ชั้นนะครับวัดเกตชโยนะครับนี่ครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือสมเด็จ7ชั้นวัดเกตองค์ที่5นะครับอันนี้เอาที่300 บาทนะครับนี่ครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับสมเด็จ ต่อไป เอาอันนี้ดีกว่าครับองค์ที่6องค์ที่6นี่เป็น นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ อันนี้ เนื้อหาค่อนข้างเก่าและคลาสสิกนะครับ นี่ครับผม ดูนะครับ ดูเนื้อหานะครับโอ้โห สุดๆนี่ครับเนื้อหา ค่อนข้างเก่า นี่ครับ เนื้อแบบ เรียกอะไร นี่ครับ สาแดง ขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ นี่นะครับครับความเก่า องค์พระนี่คือ หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ นี่คือใต้ฐานขององค์พระองค์ที่6นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับนี่คือด้านข้างขององค์พระนะครับ ใต้ฐานนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์ที่6เอา300 บาทนะครับ จัดได้จัดเลยนะครับ300 บาทนะครับผม ต่อไปองค์ที่7เอาพระสมเด็จดีกว่านี่ครับ นี่พระสมเด็จองค์ที่7ครับ อันนี้พระ ไม่ได้หักนะครับ แต่เป็นรอยลาน ของธรรมชาติพระ ที่มีอายุ ยืนยาวนาน แล้วเกิดการลั่น ล้าว ลาน เป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับนี่นะครับ ครับความเก่านะครับนี่ รอยปริ ของพระ นี่คือคราบเนื้อความเก่านะครับ นี่นะครับผม นี่คือด้านข้างครับนี่ครับ ด้านข้างองค์พระนะครับ โอ้โหพระองค์นี้สุดๆครับ นี่คือรายการที่7นะครับพระสมเด็จรายการที่7นะครับ อันนี้ก็เป็นพระราคาแบ่งปันนะครับผม เอาที่300 บาทครับพระรายการที่7สมเด็จนะครับผม ต่อไป เอานี่ดีกว่าครับอันนี้ได้มา1ชุดนะครับนี่บ้านๆเลยนะครับเจ้าของเขาให้คัดมา เดี๋ยวจะให้ดู ทีละองค์นะครับ นี่ครับ รายการที่8นะครับอันนี้เป็น พระหลวงปู่สุขนะครับ บัวตุ่ม นี่นะครับ นี่คือด้านข้างองค์พระ นี่คือด้านหลังครับพระร่องรอยนี่ครับเหมือนโดนใช้มานะครับก็ นี่ครับ อาจจะมีสึกมี หายไปมั่งเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูเนื้อคราบความเก่า ขององค์พระนะครับอันนี้เขาเรียก บัวตุ่มครับไม่รู้ ออกวัดไหนนะครับพี่ๆท่านใดทราบข้อมูลนะครับก็ ขอรู้เพิ่มเติมและ โทรมาสอบถามได้นะครับอันนี้มีจานด้วยนะครับด้านหลังมีจานด้วยนี่ครับพระจะมีรอยยุบรอยแอ่งเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้คือหลวงปู่สุของค์ที่8นะครับ ว้าบนี่นะครับ องค์ที่8นะครับ ยังไงก็ดูแล้วก็ยังสวยอยู่นะครับ เอา300 บาทนะครับพระหลวงปู่สุของค์ที่8ต่อไป เอาอันนี้องค์ที่9ครับ อันนี้เป็นประภามณฑล เนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ นี่เป็นเหรียญหล่อ หลวงปู่สุขนะครับนี่จะเป็นรอย เราเรียกว่ารอยตัดแต่งนะครับของหลวงปู่สุข นี่นะครับ ดูเนื้อองค์พระนะครับนี่ครับ รอยลานรอยยุบโลหะเป็นธรรมชาติครับเพราะเป็นเหรียญหล่อนะครับ แล้วก็ตัด นี่ครับผม นี่คือด้านข้างครับนี่ครับรอยตัดรอยเลื่อย เก่าๆให้เห็นครับไม่สดไม่แวววาว อย่างพระสมัย ใหม่ๆนี่ครับนี่ครับเป็นรอยเก่าๆครับนี่ครับ รอยแต่งเก่าๆครับ หลวงปู่สุของค์ที่9นะครับนี่ครับ เนื้อทองเหลืองนี่ครับเอา300 บาทนะครับผม นี่ครับหลวงปู่สุของค์ที่9 300 บาท ต่อไป หลวงปู่สุของค์ที่10อันนี้เป็นข้างอุ เนื้อชินตะกั่วครับพระฟอร์มค่อนข้างหนา นี่ครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีจานให้เห็นนะครับ นี่ครับผม พระฟอร์มค่อนข้างหนานะครับนี่ครับข้างอุด้วยนะครับ นี่ครับคือหลวงปู่สุของค์ที่10นะครับ อันนี้แบ่งปันที่เอาที่300 บาทครับหลวงปู่สุของค์ที่10นะครับผม ต่อไปครับ องค์ที่11องค์ที่11นี้เอานี่ดีกว่าครับ อ่ะนี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อแพรครับนี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแพรครับปี249กว่านะครับ นี่ครับปีลึกครับเป็นรุ่นแรกของ หลวงพ่อแพรนะครับพระ เหรียญหล่อหลวงพ่อแพร องค์ที่11นะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ นี่ครับ นี่คือคราบความเก่าขององค์พระนะครับเนื้ออมเขียวสวยครับนี่ ลองลึกๆคมๆเป็นธรรมชาติ นี่ครับ นี่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ เป็นร่องรอยธรรมชาติมากพระองค์นี้นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเอ้ยเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรครับ ไปแล้วไปหลวงปู่สุขแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อสมเด็จเหรียญหล่อ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับพระปีลึก องค์ที่11นะครับเอาที่500 บาทครับพระองค์นี้นี่ครับแบ่งปันจริงๆนะครับ เนื้ออมเขียวสวยเลยครับ ต่อไป พระองค์ที่12ครับอันนี้12ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้สวยจริงๆนะครับ นี่ครับผม เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูด้านหลังนะครับโอ้โหด้านหลังสุดๆนี่คือด้านหน้าด้านข้างครับนี่ด้านหน้าครับ เป็นพิมพ์ที่สวยจริงๆพระองค์นี้ องค์ที่12นะครับ นี่ครับดูนะครับดูคราบความเก่าดูเนื้อเป็นธรรมชาติ แล้วก็นี่ครับฐานเป็นฐานสิ่งที่สวยงามนี่ครับร่อง ตรงฐานข้างล่างจะลึกๆนี่ครับตามตำรา เซียนเขาบอกไว้นะนี่ครับนี่มวลสารนี่มวลสารนะครับมวลสาร นี่นะครับด้านหลัง นี่ด้านหลังธรรมชาติเลยนะครับ นี่ คือมวลสารนะครับ นี่นะครับสมเด็จองค์ที่12นะครับ องค์นี้นะครับสวยงามครับ แบ่งปันที่เอาองค์นี้ขอ400 บาทนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้บวกบางๆนะครับบางๆนี่ครับผม พระองค์นี้ฟอร์มสวยมากครับองค์ที่12นะครับขอ400 บาท <coughs> ต่อไปองค์ที่13ครับ องค์ที่13อันนี้เป็นพระสมเด็จ อีกพิมพ์นะครับที่ดูค่อนข้างเนื้อหาเก่าและแห้ง เป็นธรรมชาติ นี่นะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วนะครับ มีความชอบพระสมเด็จ ไม่ควรพลาดนะครับผมนี่ คือคราบความเก่า นี่ครับความเก่าได้อายุ นี่ครับ นี่ด้านหลังครับด้านหลังนี่รอยปีรอยแย้เป็นธรรมชาตินี่มวลสารครับมวลสาร โอ้ยสุดๆภาพนี้เอ้ย นี่นะครับองค์ที่13นะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับด้านหน้าครับ จัดได้จัดเลยนะครับ300 บาทนะครับสมเด็จองค์ที่13นะครับขอ300 บาท ราคานี้ ต่อไป สมเด็จเอา องค์นี้ดีกว่าครับสมเด็จองค์ที่14นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วเป็นพิมพ์ที่นี่ครับ สวยคลาสสิก นี่ครับไม่ควรพลาดนะครับพระองค์นี้ เนื้อมวลสารเข้มๆดูด้านข้างนะครับตัวตัด นี่ครับด้านข้าง ผมจะให้ดูเนื้อสดๆเนื้อจริงๆเขาเลยนะครับ นี่ครับ พระ สมเด็จ นี่นะครับ นี่ความเก่าเห็นไหมครับ คราบขี้ฝุ่นคราบหยักใย ได้มาอย่างนี้เลยนะครับบ้านๆเลยนะครับนี่ครับหนึกนุ่ม โอ้ยดูเนื้อครับนี่เม็ดแดงนี่เม็ดดำครับ นี่ ดูเนื้อนะครับเนื้อออกจากแก่น้ำมันตั้งอิ่วครับ ตั้งอิ๋วอะไรเนี่ยครับนี่มวลสาร นี่คือเขาเรียกอะไรนะ คราบ อะไรเขาเรียกอะไรอะมวลสารของอะไรที่เป็นกิ่งไม้อะไรเนี่ยนี่ครับ หรืออะไร เกสรดอกไม้นี่ครับ นี่ โอ้ย นี่เดิมๆเลยนะครับนี่เม็ดดำครับเม็ดดำนี่เม็ดแดงนี่ครับ นี่ด้านข้างครับ มวลสาร นี่นะครับพระสมเด็จองค์ที่14นะครับพระองค์นี้ไม่ควรพลาดนะครับ สวยเดิมๆขอที่400 บาทนะครับพระองค์นี้ นี่ครับ ขอนิดเดียวนะครับ400 บาทสวยเดิมๆต่อไปนะครับ ต่อไปองค์ที่ 15ครับ15อันนี้เป็น พระขุสะ น่าจะเป็นหลวงปู่เผือกครับแต่เป็นพระเนื้อหาเก่าครับ นี่นะครับ พระองค์นี้ นี่ครับ พี่ๆท่านใด รู้ทราบข้อมูลนะครับ พระองค์นี้ก็เอาราคาแบ่งปันเลยนะครับนี่ครับค่าความเก่า ที่เป็นขุดสะน่าจะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับ เอาแบ่งปันเลยนะครับองค์ที่15ครับเอา300 บาทครับผม นี่ครับ ต่อไป องค์ที่16เอานี่ดีกว่าครับ องค์ที่16นะครับ อันนี้เป็น พระ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพิมพานะครับ วัด อะไรเนี่ย วัดหนองตางูครับนี่ครับ หลวงพ่อพิมพาวัดหนองตางูอันนี้เป็นหล่อปั๊มนะครับเป็นพระที่ สวยงามมากครับอันนี้เป็นพระที่สวยงาม นี่นะครับ ดูนะครับนี่การปั๊มลงไปแล้วแตกเป็นธรรมชาตินะครับ การหล่อการปั๊มเป็นธรรมชาตินี้พระสวยนะครับหลวงปู่พิมพานี้เป็นพระเกจิที่ โกตีอารามบอยครับ เป็นอาจารย์ของโกตีอารามบอยหรือเอ็ดดี้ผีน่ารักนี่ครับ เป็นพระที่ กลุ่ม โกตีศรัทธาครับผม นี่ครับ แล้วก็พระหลวงปู่พิมพาท่านมีเมตตาดีนะครับ นี่ครับหล่อปั๊มเนื้อ น้ำทองกระจายกระจายอย่างนี้หล่อปั๊มสวยๆอย่างนี้นะครับหาไม่เจออีกแล้ว นี่นะครับองค์ที่16นะครับพระองค์นี้แบ่งปันที่500 บาทครับพระองค์นี้ขอนิดเดียวครับกำไรบางๆครับผมพระสวยได้สวยมาก นี่ครับเป็นพระอีกองค์ที่น่าสะสมครับต่อไปเป็นสมเด็จองค์ที่17นะครับอันนี้เป็นสมเด็จ อีกพิมพ์ครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ต้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้ครับเป็นธรรมชาตินะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ผิวสวยงาม นี่ครับ เป็นพระที่ค่อนข้างสวย อันนี้คือองค์ที่17นะครับ พระสมเด็จนี่ครับ นี่ครับซอกแขนลึกๆนี่ ผลมะตูมครับเป็นศีรษะเศียรขององค์พระนี่ครับคือคราบความเก่าขององค์พระนะครับ องค์ที่17นะครับพระองค์ที่17คือสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่มวลสารด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ เป็นพระโอ้โหสวยงามมากครับพระองค์นี้นี่ครับพระสมเด็จองค์ที่17นะครับ อันนี้สวยเดิมๆนะครับเอา300 บาทดีกว่าครับแบ่งปันเลยนะครับ300 บาทใครไวใครได้เลยนะครับ ต่อไป สมเด็จ องค์นะครับเป็นสมเด็จองค์ที่18ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นผมดูน่าจะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับ หรือฐานคู่น่าจะเป็นฐานคู่ครับ นี่ครับเนื้อแกร่งมาก นี่ครับคราบความเก่าคราบความแกร่งให้เห็นนะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นฐานคู่เปล่าไม่แน่ใจครับ นี่ครับดูคราบดูเนื้อนะครับเนื้อความแกร่งนะครับ นี่ครับ เนื้อเอาแกร่ง เดิมเลยนะครับ นี่คือคราบความเก่าขององค์พระนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมด้านหลังนะครับ คือด้านข้างครับ นี่คือพระสมเด็จฐานคู่ องค์ที่18นะครับ นี่ครับเนื้อหาเก่าๆนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์ที่18นะครับ เอา ขอที่400 บาทครับพระองค์นี้ นี่ครับ นี่ครับซื้อความเก่าครับผม400 บาท นี่ครับ องค์ที่18นะครับ ต่อไป พระองค์ที่19ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จครับองค์ที่19นี่ครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อสวยมาก นี่ครับเศียร โตนี้ด้านข้าง นี่ก็คือด้านข้างขององค์พระนะนี่รอยตัดตอก นี่คือด้านหลังครับ นี่จะเป็นรอยคู่ธรรมชาติจริงนะครับพระองค์นี้ นี่ครับ สมเด็จองค์ที่19นะครับนี่ครับสวยเดิมๆครับ ตัดเป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวจะให้ดูความเก่าและมวลสารครับ นี่ครับไม่ได้ปัดได้แต่งครับฝุ่นยักใยเต็มเลยครับ นี่ครับ นี่ด้านข้างนะครับนี่ด้านข้างจะรอยคูดรอยตัดเก่าธรรมชาติ นี่ด้านหลังองค์พระครับเนื้อสุดๆพระองค์นี้เนื้อ หนึกนุ่ม ธรรมชาตินะครับ นี่ครับรอยตัด สมเด็จองค์ที่19นะครับ อันนี้นะครับ เอาแบ่งปันเลยนะครับแบ่งปันเลยเอา300 บาทนะครับสมเด็จองค์ที่19ครับใครไวใครได้เลยนะครับ ต่อไป อันนี้ เป็น องค์ที่20ครับอันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือด้านข้างครับ เดี๋ยวผมจะดูเนื้อองค์พระนะครับจะให้ดูเนื้อองค์พระ นี่ครับนี่คือใบหน้าท่านนะครับ นี่คือคราบความเก่าครับ นี่ ที่อยู่ตามซอกแขน นี่ครับ คางคมๆเลยนะครับนี่ลึกๆเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ คราบความเก่านะครับ ดูใต้ฐานนะครับ นี่นะครับ อันนี้องค์ที่20ครับหลวงพ่อเงิน น่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับ เป็นพระที่สวย คลาสสิก อีกองค์นะครับผมองค์ที่20นะครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม เอา300 บาทครับผมโอ้โหราคานี้ต้องจัดซะแล้วครับผม ต่อไป สมเด็จองค์ที่21นะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ มีเบสิกสวยมากๆครับนี่ครับ นี่นะครับพระองค์นี้นะครับนี่คือได้มา สุดๆเลยครับดูด้านหลังนะครับนี่ครับ ด้านหลังจะเป็นรอยปื้นๆเหมือนรอยกระดานยุบๆให้เห็นนี่ตามตำราเลยนะครับ ดูมวลสารขององค์พระนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือมวลสารขององค์พระนะครับ โอ้สุดๆพระองค์นี้ นี่นะครับ อุ้ยมีเส้นซ้อนเส้น ซ้อนใต้ฐานด้วยนะครับนี่ครับพิมพ์ธรรมชาติจริงนะครับพระองค์นี้ดูเส้นบังคับพิมพ์ดูความสวยงามครับ สมเด็จองค์ที่21นะครับผมนี่ครับ แคปรูปไว้เลยนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่คือด้านข้างอีกด้านข้างนะครับนี่เห็นรอยตัดรอยคู่ด้วยครับตัดต่อครับนี่ครับ นี่คือสมเด็จองค์ที่21นะครับเอา400 บาทครับพระองค์นี้ขอที่400 บาทนะครับ ใครไวใครได้เลยนะครับ สมเด็จองค์ที่21นะครับต่อไป สมเด็จองค์ที่22นะครับนี่ครับพระองค์นี้ โอ้โหพระองค์นี้นี่คลาสสิกสุดๆนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือด้านข้างนะครับ นี่นะครับพระสมเด็จองค์ที่22นะครับ นี่มวลสาร รวมๆนะครับ นี่ เห็นด้านข้างครับ นี่นะครับด้านข้างเม็ด ดำเม็ดแดงนะครับนี่คือสมเด็จองค์ที่22ครับ องค์นี้นะครับเอา 300 บาทครับผม อันนี้แบ่งปันครับ22 300 บาท ต่อไป อันนี้ นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์เตารีดครับอันนี้มาอย่างนี้เลยนะครับ มาพร้อมกรอบครับขออนุญาตแกะครับ แกะให้ชมกันจะๆเลยนะครับ นี่นะครับผมสมเด็จไม่ใช่หลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะครับ แกะให้ดูจะๆเลย นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โหพระองค์นี้ ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ ไม่มีปิดบังครับ ใต้ฐานครับ รอยแต่งนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดเตารีดครับ โอ้โห นี่อะไร มีคราบขี้เบ้าด้วยนะครับ นี่นะครับผม นี่ใต้ฐานนะครับ จะให้ดูใต้ฐานในการแต่งคูดเป็นธรรมชาติครับ นี่ครับ นี่คือด้านข้างเห็นไหมครับ เป็นหล่อแบบหล่อโบราณจริงนะครับ อันนี้นะครับ ด้านหลังครับ เป็นรอยคู่ธรรมชาติครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดครับ เนื้อหาวเก่านี้ครับ อันนี้ขอราคานิดนึงนะครับ เพราะว่าองค์นี้บุกมาแรงหน่อยนึงนะครับ องค์นี้ขอราคานิดเดียวครับผม ขอ 1,000 เอา 1,300 บาทครับผม นี่ครับ นี่ใครไวใครได้เลยนะครับ องค์นี้ขอราคานี้นะครับ บุกมาแรงครับผม 1,300 บาทครับ หลวงปู่ทวดองค์ที่ 23 ต่อไปองค์ที่ 24 องค์สุดท้ายนะครับ วันนี้ได้บ้านๆมาก็มาไล่ให้พี่ได้ชมกันเลยนะครับ อันนี้คือองค์สุดท้ายนะครับ พระองค์สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนี่นะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์เจดีโยนะครับ นี่ครับ ผมจะให้ดูเนื้อพระนะครับ โอ้โห เนื้อแก่งสุดๆ นี่ครับ เนื้อแก่งสุด เนื้อมวลสารนะครับ ดูนะครับ ดูด้านข้างนะครับ โอ้โห สุดๆครับผม นี่ครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ โอ้ เนื้อสุดๆเลยนะครับ นี่เนื้อด้านหน้าครับ นี่ เนื้อออกแบบแก่น้ำมันน้ำมันครับ นี่คือสมเด็จพิมพ์เจดีโยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ องค์ที่ 24 องค์สุดท้ายนะครับ องค์นี้ขอ 400 บาทครับผม นี่นะครับ ขอ 400 บาท ด้านข้างนะครับ นี่ครับคือองค์สุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม องค์ที่ 24 นะครับ ก็พี่ๆใดนะครับชื่นชอบหรือสนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม ก็วันนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ